ถามจริงพี่อุ๊ด
ดูใส่ใครล่ะ
พี่หนีเมียมากินเหล้าทุกวันทุกวันแบบเนี้ย ได้ทำการบ้านให้เมียช้างน้ำบ้างหรือเปล่าวะเฮ้ย
อ้าว นี่ พี่น้องครับจะบอกให้นะเว้ยคนอย่างผมไม่เคยบกพร่องเรื่องนี้
โอ้โห
โดยเฉพาะการหลับนอนกับเมียเนี่ยผมเปรียบเสมือนการแปรงฟันเลยครับคุณโยมครับ
5 ทุ่มทุกคืนวันพฤหัสบดีทางช่อง 3 คอละครซิทคอมจะได้บริหารขากรรไกรฮาไปกับเหล่าคาสโนวาอารมณ์ดี เป็นต่อ ยม อูดและวอในละครซิทคอมเป็นต่อค่ะ และแน่นอนว่าความสนุกสนานทั้งหมดมาจากทั้ง character และคำฮิตติดปากของนักแสดงนำในเรื่อง ยิ่งเป็นบทบาทอูดด้วยแล้ว ก็ได้ฮากันท้องคัดท้องแข็งเลยละค่ะ
แล้วพี่ชื่ออะไรอะคะ
กูแล้ว พี่ชื่ออู๊ดครับพี่น้องครับแล้วน้องชื่ออะไรครับ
อุ๊ยชื่อคล้องกับหนูเลยค่ะหนูชื่อแคทค่ะ
เออคล้องจังเลย
พี่น้องครับนี่มาจากพี่แอดเลย แต่พี่แอดก็ไม่ค่อยพูดแล้วหลังๆเนี่ย พอเราเอามาพูดเยอะๆปุ๊บคนดูเริ่มงงเฮ้ย พี่แอดเอาของพี่อู๊ดไปพูดหรือเปล่าอะไรเงี้ยจริงๆแล้วอู๊ดเอาของพี่แอดมาครับ
พูดแล้วมั้งกูเนี่ย
ไอ้เสื้อเงียบ
ใคร
สวัสดีครับผม
โอ้ยหวังเตะไปเทียรี่มาเลย
เดี๋ยวพี่เทลลี่จะไปจีบให้ดูนะครับ
ไป
สวัสดีครับผม มาคนเดียวเหรอครับ อยากจะบอกจริงๆว่าน้องนี่สวยมาก สวยจนคนในโลกนี่ขี้เหร่หมดเลยครับพี่น้องครับ
แต่หนูว่าพี่ขี้เหร่มาก จนผู้ชายในประเทศหล่อไปเลย กลับไปเถอะไอ้เตี้ย กูไม่อยากคุยกับใคร เข้าใจไหม
ชัดเจน ชัดเป๊ะ
เป็นไงบ้างพี่ลี่
ขนาดเอาเทลลี่ไปมันยังไม่ให้เกียรติเลย เล่นซะเอากูกินก๋วยเตี๋ยวเรือไม่ลงเลย
อันนี้โดยบังเอิญเลยขำๆวันนั้นไปอัดรายการกับพี่แอดรายการหนึ่งครับแล้วตอนนี้พี่แอดก็ชวนไปกินข้าวที่บ้านกำลังนั่งกินข้าวกับพี่แอดอยู่ พี่เทียรี่เขาเดินมา พี่แอดเลยชวนกินข้าว พี่แอดก็ถามว่าเทียรี่กินข้าวไหม พี่เทียรี่ก็บอกเอาเลยพี่ไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือดีกว่า เสียงแบบเสียงพี่ลี่เขาจะเล็กๆใช่ไหมผมก็ขำนะตอนนั้นผมขำแบบขำมากผมก็กัดลิ้นเอาไว้แล้วผมก็เอามาเล่นในเป็นต่อนะฮะแล้วมันก็ขำจริงๆด้วย อันนี้ต้องขอโทษพี่ลี่นะครับผมบอกพี่ลี่ไปแล้วครั้งหนึ่งนะฮะ มุกแจ๊บปาก แจ๊บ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 แบบ อันนี้คืออันนี้เกิดจากเรื่องจริง คือเราคิดไม่ออกจริงๆอ่ะ มันจะต้องแบบ ยังไงวะอะไรเงี้ยแต่การเสนอออกไปทีแรกมันเหมือนกับเราคิดได้แล้วแต่เรายังคิดไม่ได้แต่เราบอกว่าเฮ้ยมันต้องอย่างนี้สิมัน เป้งอะไรสักอย่างอะไรเงี้ย มันมาเองไม่ได้คิดเองหรอกมันเป็นอย่างนั้นจริงๆถ่ายจริงๆเลยแล้วก็ถามมาแล้วแบบแจ๊บแจ๊บแจ๊บแล้วไปไม่เป็นอ่ะ
คือตอนนั้นกำลังแบบถ่าย
แล้วก็เล่นมาตั้งแต่นั้นเลยฮะ
บทเป็นแค่แผนที่ให้ผมเฉยๆแต่เราตอนเราทำบทเราก็คิดมาคิดหัวแตกมาแล้วนะแต่ว่าพอมาเห็นลีลาหรือการเพิ่มเติมหรือได้จังหวะนี้เราก็ใส่สดๆเพราะว่ามันจะได้ไม่ตายตัวแล้วก็มันก็ไม่น่าเบื่อแล้วก็บางทีนักแสดงเขา feel เข้าจังหวะตรงนี้พอดีอะไรอย่างเนี้ย
ลงล็อกลงล็อก
ลองล็อก
บทบาทอู๊ดและมุกเด็ดๆ ที่โดนใจแฟนๆ ก็แจ้งเกิดอู๊ดเป็นต่อจนทุกวันนี้ค่ะ
เขาเรียกกันไปไหนมาไหนอู๊ดอย่างเดียวเลยจริงๆแล้วผมชื่อเพราะชื่อน่ารัก ชื่อหนูอ้น <laughs> อายจังเป็นเพราะเรื่องเป็นต่อด้วยมั้งฮะ ก็เลยมา อู๊ดเป็นต่ออะไรเงี้ย
มุกฮาจีบสาวจะพาคุณผู้ชมหัวเราะขยับขากันไก่ไปพร้อมกันทุกคืนวันพฤหัสบดี5 ทุ่มตรงทางช่อง 3 ค่ะ
ค่ะติด